สวัสดีครับพี่ๆน้องๆและผู้ติดตามทุกท่านนะครับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปแนวทางนะครับของ ฮานอยพิเศษปกติ VIP นะครับประจำวันที่1นะครับมกราคมนะครับ2567นะครับ สำหรับแนวทางนะครับของงวดประจำวันที่31นะครับธันวาคมนะครับ2566นะครับ ฮานอยพิเศษนะครับก็มาเข้าอยู่ที่ตัวเจาะนะครับ7337นะครับ ผลก็คือ737กับ90นะครับส่วนแนวทางนะครับของ ฮานอยปกตินะครับก็มาเข้าวิ่งเข้ารูดอยู่ที่เด่น5วิ่ง5รูด5นะครับก็มาเข้าเจาะตรงๆอยู่ที่58นะครับวันนี้ฮานอยปกติแตกอยู่ที่3ตัวแตกแล้วนะครับท่านผู้ชม แอดให้875นะครับผลก็คือ758กับ89นะครับก็เข้าเจาะเข้าวิ่งเข้ารูดแล้วก็แตก3ตัวนะครับสำหรับแนวทางฮานอยปกติ ส่วนแนวทางนะครับของฮานอย VIP นะครับวันนี้เจาะไม่มานะครับท่านผู้ชมก็มาเข้าวิ่งเข้ารูดอยู่ที่ ตัวรอง5วิ่ง5รูด5นะครับผลก็คือ053กับ07นะครับ ก็เจาะข้ามไปนะครับท่านผู้ชม สำหรับเลขเด่นในตารางนะครับของฮานอยพิเศษนะครับเอสก็จะให้อยู่ที่5 6 0 3 7นะครับ เอสก็จะให้เด่นอยู่ที่5รอง6จับคู่นะครับ50 53 56 57 60 63 67 03 07แล้วก็37นะครับ ส่วนเลข3ตัวนะครับ 0 6 5 0 7 5 0 7 3 3 7 5แล้วก็376นะครับ ส่วนแนวทางนะครับของฮานอยปกตินะครับ 4 5 9 2 6นะครับ แอดก็จะให้เด่นอยู่ที่4นะครับ เด่น4รอง5จับคู่นะครับ 4 2 4 5 4 6 4 9 5 2 5 6 5 9 9 2 9 6แล้วก็26นะครับ เลข3ตัวนะครับ 9 5 4 9 2 6 2 5 9 2 5 6แล้วก็2 4 5นะครับ สำหรับแนวทางนะครับของฮานอย VIP นะครับ 6 กับ 3 นะครับ เด่น 6 รอง 3 จับคู่นะครับ 60 62 63 64 65 30 32 34 35 แล้วก็ 37 นะครับ ส่วนเลข 3 ตัวนะครับ 0 6 3 2 6 3 3 6 3 4 6 3 5 6 3 แล้วก็ 6 6 3 นะครับ เป็นเพียงแนวทางนะครับท่านผู้ชมแนวทางก็มีเข้าไม่หลุดนะครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับแอดก็ขออวยพรให้พี่ๆน้องๆนะครับ FC ทุกท่านนะครับโชคดีนะครับเฮงๆปังๆนะครับกับแนวทางฮานอยพิเศษปกติ VIP นะครับประจำวันที่ 1 มกราคมนะครับ2567 นะครับ แอดก็ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับแอดด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปวันนี้สวัสดีครับ